คุณเกิดปีมะเส็งหรือเปล่า มาดูกันว่าคุณมีนิสัยแบบไหน และปีนี้ดวงของคุณเป็นยังไงบ้าง คนเกิดปีมะเส็งฉลาด มีไหวพริบ และเป็นนักวางแผนที่เก่งสุดๆ คุณมีเสน่ห์ น่าค้นหา และชอบความสงบ แต่บางครั้งอาจเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นได้ง่าย ดวงชะตาปีนี้ คนปีมะเส็งจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ด้านโชคลาภ มีโอกาสได้เงินจากการวางแผนที่ดี ลงทุนแล้วได้กำไร ด้านความรัก เสน่ห์แรง แต่ต้องระวังการหวาดระแวงในความสัมพันธ์ ด้านการงาน ปีแห่งความสำเร็จ วางแผนดี มีโอกาสเติบโตสูง อัญมณีเสริมดวง เสริมพลังและดวงให้เฮง ต้องพึ่งพลังของอัญมณีเหล่านี้ อเมทิส ช่วยเสริมสติปัญญาและลดความเครียด ไพลิน เพิ่มเสน่ห์ นำพาความสงบ และโชคลาภ เป็นยังไงบ้าง ตรงกับตัวคุณไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อดูปีนักษัตรอื่นๆด้วยนะ